อ่ะอยากให้พูดถึงงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างกับการเปิดตัวอ่ะท่านผู้บริหารก่อน
สวัสดีครับครับก่อนอื่นก่อนจะพูดถึงงานวันนี้ขออนุญาตกล่าวย้อนนิดนึงนะครับปีนี้เป็นปีที่สองที่เรานำเอาผลิตภัณฑ์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะมาจำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับต้องขอบคุณผู้บริโภคชาวไทยเป็นอย่างยิ่งที่หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเดิมเรามีอยู่แค่สามรสชาตินะครับก็คือตัวที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับตัวที่เป็น original ก็คือมีน้ำตาลนิดนึงนะครับกับตัวที่เป็นรสช็อกโกแลตปีนี้เราตัดสินใจหลังจากที่ผู้บริโภคให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะ launch ตัวที่สี่ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมของเราขึ้นมานะครับชื่อว่า GlicoAlmondKoka มิกซ์ ทรี Nuts นะครับซึ่งนอกเหนือจากถั่วอัลมอนด์เองแล้วเนี่ยเราก็มีการเพิ่มถั่ววอลนัทแล้วก็ตัวเฮเซลนัทเข้ามาด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้บริโภคจะจะชื่นชอบนะครับกับรสชาติใหม่ของเราก็ถือโอกาสมาเปิดตัวที่ Central World วันนี้ครับ
การ
อืม
ร่วมงาน
กับน้อง
เลือกน้องใหม่มา
น้องใหม่
เป็นปีที่สอง
เป็นปีที่สองอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้าง
ผมว่าคุณใหม่
ยังไม่ได้พูดเลยค่ะลูก
คุณใหม่เป็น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 คนรุ่นใหม่นะครับที่มีบุคลิกที่มี character ที่ตรงกับสิ่งที่เรามองหาในเรื่องของการ represent brand นะครับซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราเอ่อให้คุณใหม่ส่งข้อความต่อไปถึงผู้บริโภคแทนเรานะครับว่าทำไมอัลมอนด์โคกะมีคุณสมบัติที่ดียังไงนะครับผู้บริโภคควรจะดื่มเพราะอะไรนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาหนึ่งปีผมคิดว่าผู้บริโภคก็ให้การตอบรับกับคุณใหม่ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของเราเป็นอย่างดีนะครับปีนี้เราก็อยากจะให้คุณใหม่ช่วยทำหน้าที่นี้ต่อ
ได้เลยค่ะ Mix Three Nuts นะคะ
นะครับ
เป็นเป็นรสชาติใหม่ทำหน้าที่ต่อเลยทันที
อ่าปีที่สองของเราเป็นยังไงบ้างกับความไว้วางใจ
ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าใหม่ใหม่เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องปีหนึ่งปีที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติแล้วก็แบบให้โอกาสนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองเปิดเปิดใจแล้วลองคือเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็อยากให้เมืองไทยเนี่ยทานกันเยอะๆค่ะ แล้วก็มีรสชาติใหม่เป็น Mix Three Nuts นะคะ มีถั่วถึง สาม อย่าง เรียกได้ว่าเป็น superfood เลยค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะกับอัลมอนด์อ่ะกูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mix Three Nuts ค่ะ
อืม อืมอย่างหลายคนยังไม่เคยชิมมาอยากจะแนะนำให้เขาเปิดใจยังไงเพราะบางคนรู้สึกว่าเออมันแตกต่างจาก
ถั่วเยอะจะยังไง
มาลองได้เลย
อืม
รสชาติ
ค่ะใหม่เชื่อว่าที่ที่ shelf ต้องมีให้ลองรสชาติกันก่อนอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ด้วยรสชาติด้วยกลิ่นเนี่ยอย่างที่พี่บอกมีกลิ่นอโรมานะคะทำให้แบบว่ากินได้ง่ายมากขึ้นและที่สำคัญคุณประโยชน์เยอะมากๆค่ะ
อืมอยากให้ลองอ่ะถ้าท่านผู้บริหารอะเมนูเพราะว่าสามารถเอาไปทำเมนูอื่นๆก็ได้มีอะไรบ้าง
โอ้โหเยอะแยะมากเลยครับอย่างยกตัวอย่างคืออย่างที่มันทำมาในงานนี้ก็คือในเรื่องของการเอามา mix กับเครื่องดื่มอื่นๆนะครับในงานก็จะมีทั้งตัวที่เป็นอะโวคาโดที่เป็นปั่นกับกล้วยที่เราแจกให้ทางนักข่าวทานนะครับแล้วก็ในเรื่องของ mixed berry ที่เอามาปั่นนะครับนอกเหนือจากนั้นลูกค้าเราเอาไปนำเป็นเป็นส่วนผสมของการ อบขนมปัง นะครับก็จะใช้แทนนมในการอบขนมปังได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับบางท่าน ที่ชื่นชอบในการทานซีเรียลตอนเช้านะครับแทนที่จะ mix กับนมก็ mix กับตัวอัลมอนด์โคกะได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ
อย่างเป็น high fiber ด้วยมันก็ยิ่งยังไงบ้างมันก็จะเสริม
ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปนะคะ ก็คือ Mixed Peanut มีคุณสมบัติเอ่ออันดับแรกเลยนะคะ ก็คือวิตามิน อี สูงนะคะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเอ่อเพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องการ หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็ High Fiber นะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็รวมถึงเอ่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะคะ ฉะนั้นก็ค่อนข้างครบคุณประโยชน์นะคะ ที่ดีต่อสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็สามารถบำรุงในเรื่องของเอ่อผิวพรรณความงามต่างๆด้วยค่ะ
ครบจบในกล่องเดียว
ครบจบในกล่องเดียวค่ะ อยากให้ทุกคนลองลองชิมนะคะ อย่างที่น้องใหม่พูดนะคะ รสชาติก็ค่อนข้างกลมกล่อมหอมอโรมาค่ะ
อ่าให้ใหม่ฝากกินง่ายดื่มง่ายราคาจับต้องได้ฝากเขาด้วย
อีกทีค่ะ
ก็ขอฝาก GlicoAlmondKoka นะคะ Mix Three Nuts นะคะเป็นรสชาติใหม่ที่นำเข้ามาแล้วค่ะ ก็คุณสมบัติอย่างที่บอกว่าดีมากๆ อยากให้ทุกคนลองชิมกันนะคะฝากด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับ